ไม่น่าเชื่อนะครับว่ารถคันนี้เคยราคาถึง สองพัน บาทเลยทีเดียว สวัสดีครับผมวันนี้จะมารีวิวรถ รถคันนี้อดีตเคยแพง ถามว่าแพงแค่ไหน สองพัน กล่องนี้เคย สองพัน นะฮะ <laughs> มีอะไรบ้าง นี้เป็นรถโครง Super XX นะครับผมชื่อว่า Laser Gill นะฮะ รหัสก็ยังเป็น limited อยู่ เก้าห้าสี่หกแปด มีอะไรบ้างในนี้ก็ตามนี้ฮะ จุดพิเศษของคันนี้คือมันเป็นรถโครง Super XX และที่สำคัญเป็นโครง carbon ตัวแรกน่าจะแพงตรงนี้แหละ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีชุดเฟืองมอเตอร์ของ Super XX มันก็จะเป็นมันก็จะแถมแกน เจ็ดสิบสอง มิลมานะฮะ ตามสเปคมาตรฐาน ล้อเขียว ยางโดนัทฮาร์ด และบอดี้เหมือน part ก็เป็น carbon นะครับผม อันนี้คือสติกเกอร์นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเรามาประกอบของแพงกันดีกว่าเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของตัวโครงนะฮะ เราไม่มีการประกอบโครงให้ดูนะครับ เพราะว่ามีคลิปการประกอบแยกต่างหากไว้แล้วนะฮะ สำหรับเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ วิธีประกอบโครง Super X นะ Super XX นะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกัน ไม่ต่างกันเลย โอเค ส่วนบอดี้เรามาทำกันเลยดีกว่านะฮะ ประกอบบอดี้ติดสติกเกอร์แล้วจะเป็นไงนะครับ ไปดูกันดีกว่า เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัวบอดี้นะฮะ ทำสีสวยงามนะครับผม โอเคครับ เรามาประกบเข้ากันเลยดีกว่านะฮะ อันนี้เพื่อนอาจจะสงสัยว่าตรงนี้คืออะไรนะครับ ใส่ตรงไหนนะฮะ ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนปีกนะครับ ใส่ก็จะประมาณนี้นะฮะ ให้ตรงเนี้ยประกบกับขอบนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ โอเคนะฮะ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สวยงามทีเดียว ไม่น่าเชื่อว่าคันนี้จะเคยราคา สองพัน มาก่อนนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ